ให้ผู้ชุมนุมได้เดินทางกลับภูมิลำเนาดังนี้ครับ ขณะนี้คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ประสานการปฏิบัติกับศูนย์ประสานและชี้แจงข้อมูลของทางกระทรวงคมนาคมในการจัดรถโดยสารขนาดใหญ่จากบริษัทขนส่ง ไปรับผู้ชุมนุมในพื้นที่ถนนอักษอุทยานพื้นที่ถนนราชดำเนินพื้นที่ผู้ชุมนุมบริเวณศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ สำหรับการปฏิบัติได้มอบหมายให้ทางกองทัพภาคที่หนึ่งอำนวยความสะดวกณตำบลต้นทางพร้อมทั้งให้ประสานการปฏิบัติกับหน่วยทหารในพื้นที่เพื่อที่จะรับผู้ร่วมชุมนุมณตำบลปลายทาง จึงขอให้ผู้ชุมนุมเตรียมการสำหรับการเดินทางกลับภูมิลำเนาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ สำหรับจำนวนรถในแต่ละพื้นที่พื้นที่ถนนอักษอุทยานเตรียมรถโดยสารขนาดใหญ่ไว้จำนวนสามสิบคัน พื้นที่ถนนราชดำเนินเตรียมรถไว้จำนวนยี่สิบคัน พื้นที่ชุมนุมศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเตรียมรถไว้จำนวนยี่สิบคันครับ สำหรับทางครอบครัวผู้ที่เข้ามาร่วมชุมนุมไม่ต้องเป็นกังวลใดๆครับทาง คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะบริหารจัดการและก็อำนวยความสะดวกให้ทุกท่านได้กลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพครับ